คำนี้ดีวันนี้เรามาทำสิ่งที่พวกเราชอบกันมากนั่นก็คือหาอะไรสนุกสนุกทำเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของเราด้วยดูดีไหมเราจะเล่นเกมที่ชื่อว่า
Connecto
ไม่ใช่
Contexto
Contexto นะครับ1 2 3
ไป
Food
People
<laughs> Job
300เทียนหอมมันมีชื่อไหมเทียนหอม
Scented candle
โอ้โหยาวเลยทีนี้น้ำมันก๊าซอะไรเคโรซีนอะไรไม่รู้
Scented <laughs> พี่โตอยู่ไม่ถึง2 ปีหรอ
ยัง
จริงเหรอทำไมรู้สึกเหมือนมึงอยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งวะ
ปีเดียวเอง อุ้ย20 นี่ไงพอตัวเลื
อู้
โอเคเนี่ยเพราะมันต้อง
อกเอง
Animal
เอาคำกว้างๆก่อนเนาะ
อยู่แอฟริกา
สรังเกตินี่ไง
ฮิปโปกินเนื้อไหมเห็นกินแต่แตงโม
ใช่
เฮ้ย4
วะเฮีย
ฮิปโป
อะไรวะ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปผมขออีกสักเกมได้ไหม
คำนี้ดีวันนี้เรามาทำสิ่งที่พวกเราชอบกันมากนั่นก็คือหาอะไรสนุกสนุกทำเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของเราด้วยดูดีไหมดูดีไหม วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่ว่าพวกเราเป็นแก๊งเสื้อดำ 3 หมวกแข่งคำนี้ดีเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้เองโอเค
ยูนิฟอร์มเราครับ
ใช่ครับซึ่งก็คือใครบ้างแนะนำตัวครับ
จีตัวครับผม
แล้วก็
ลูกหมูค่ะ
และผมบิ๊กบุญนะครับโอเควันนี้เราจะเล่นเกมที่ชื่อว่า
Connecto
ไม่ใช่
Contexto
Contexto นะครับชื่อเกมของมันเองเนี่ยก็บอกอยู่เหมือนกันนะว่าเกมนี้เกี่ยวข้องกับอะไรก็คือคำว่า context นั่นเองนะครับหลายๆคนคงคุ้นเคย context ก็คือบริบทบริบทแปลว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องและแวดล้อมอยู่ เพราะฉะนั้นคำนี้อยู่ในบริบทของอะไรก็แปลว่ามันอยู่ในสถานการณ์ของอะไรมันเกี่ยวข้องกับอะไรนั่นเองนะครับซึ่งความสนุกหรือว่าความกวนของ Contexto เนี่ยบางทีมันจะอยู่ที่ความกวนของคำเพราะว่าคำบางคำมันมีความหมายมากกว่าหนึ่งบริบทเช่นคำว่าแบงก์มันอาจจะแปลว่าธนาคารก็ได้
ครับ
แต่แปลว่าริมฝั่งแม่น้ำก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราทายไปเพิ่มนำไปสู่เขาแบงก์อ่ะถ้าเกิดเราทายแบบแม่น้ำมันอาจจะใกล้มากก็ได้แล้วในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเราทายมันนี่มันอาจจะใกล้มากแล้วเราทำให้เรางงว่าอะไรวะตกลงมันคืออะไรวะแต่ทีนี้มันก็จะอยู่ในตัวคำของมันเองว่าจริงๆมันเป็นมี context มากกว่าหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็การเอาไปใช้ของมันได้ด้วยนะครับซึ่งเราจะเข้าไปที่เว็บที่ชื่ออะไรครับลูกหมู
contexto.me ค่ะ
เข้าไปพร้อมๆกันนะครับหน้าจอของเราจะเป็นแบบนี้คลีนเลยไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่ชื่อเกมของมันอยู่ข้างบนนะครับเราไปที่จุด3จุดเพื่อไปดูซิว่าในเมนูมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับถ้าเกิดยังไม่คุ้นเคยกับการเล่นเกมเลยเข้าไปดูที่ how to play ก็ได้นะเขา
ครับ
อืม
ก็จะแบบสอนว่าเล่นอย่างไรนะครับมี hint hint แปลว่าอะไรครับ
คำใบ้ค่ะ
คำใบ้เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เดาอย่างเดียวดายนะครับก็คือถ้าสมมุติเกิดเดาแล้วตันขึ้นมาก็สามารถกดขอคำใบ้ได้อันต่อมาเป็นปุ่มที่ไม่อยากให้กดเลยนะครับคำว่า
อืม
give up แปลว่าอะไรครับพี่ตุ้ย
ยอมแพ้ครับ
ซึ่งไม่ต้องยอมแพ้ก็ได้นะเราสามารถจะ
กดออกไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องกดเก็บ
ค้างไว้อย่างนั้น
ข้าง
เออ
จะได้ไม่มีบันทึกในประวัติของเราว่าเราแพ้มาแล้วนะครับอันต่อไปก็คือ previous games คำว่า previous ก็แปลว่าก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
Contexto เนี่ยมีมาแล้วประมาณ600กว่าเกมก็คือเขาจะออกเกมละ1วัน วันละหนึ่งเกม
หนึ่งเกม
อา
<laughs> วันละหนึ่งเกมทุกๆวัน
โอเคครับ
ถ้าสมมุติเกิดใครเคยเล่นเกมประมาณพวก Wordle อะไรเงี้ยก็จะคอนเซปต์เดียวกันเลยคือทุกๆวันจะมีมาให้หนึ่งเกมนะครับ แล้วก็นับย้อนหลังไปก็คือเขาก็มีมาแล้วประมาณ 2 ปีเนาะประมาณ
2 ปี
2 ปีก็คือ 600 กว่าเกมแล้ว เราสามารถจะย้อนกลับไปเล่นเกมไหนก็ได้ number เกมไหนก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ โอเค วิธีการก็คือง่ายๆเลยนะครับ เราจะใบ้ word of the day ของเขาคำในวันนี้คือคำว่าอะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องหานะครับ แต่ ทีนี้
Word of the Day มันชื่อเหมือนรายการเราเลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับมันก๊อปของเราไปครับ <laughs> โอเค ทีนี้ก็คือวิธีการนะครับง่ายๆเลยคือคำที่เราต้องการทายเนี่ยมันคือคำที่หมายเลขหนึ่งนะครับคำที่เราเดาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคำที่เป็นคำตอบหรือเปล่า มันจะอยู่ที่ตัวเลขลำดับ
อืม
เช่น ถ้าสมมติเกิดคำที่เป็นคำตอบคือหมายเลขหนึ่ง
ครับ
คำที่มีความใกล้เคียงที่สุดคือหมายเลข2รองลงไปคือหมายเลข3 4 5 ไปเรื่อยๆ
เป็นพันเลยครับ
เป็นพันเป็นหมื่นก็มีบางที
อืม
<laughs> นะครับ และทั้งหมดนี้จะถูกซอสหรือว่าถูกจัดลำดับโดย AI เพราะฉะนั้นก็ต้องวัดใจน้อง AI เขาดูว่าเขาจะจัดลำดับอย่างไร แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องกันนะครับ
อืม
เชื่อมโยงแกดแพดเชื่อมโยงอะครับ
เชื่อมโยง
GAT PAT เชื่อมโยงเออใช่เลย เกมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครสำหรับคนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษนั้นแน่นอนนะครับ การทายคำเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราขุด
อืม
คำที่เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยออกมา ซึ่งบอกไว้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นศัพท์ที่ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ขนาดนั้น
ใช่ครับ บอกว่าเส้นผมบังภูเขาอะครับ
เออบางทีมันง่ายมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสอนว่าวิธีการเดาคือทำยังไงได้บ้างนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาสาธิตให้ดูก่อนเลยละกันนะครับว่าเล่นอย่างไรนะครับอ่ะข้างบนเนี่ยมันจะมีบอกว่า random ก็แปลว่าเราไม่ได้ระบุนะครับว่าเราจะเล่นเกมหมายเลขอะไร แต่ว่าถ้าสมมติเกิดเข้าไป new the previous game อย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะนี่คือเกมเก่าๆ
ครับ
ที่มันมีอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยณวันที่เราอัดเนี่ยไป600 600กลางๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวันที่กำกับอยู่ว่ามันเป็นคำของวันอะไร แล้วก็ข้างหลังที่เป็น got it นี่แสดงว่าผมเล่นไปแล้ว แล้วก็ทาย
เล่นไปเยอะมากแล้วด้วยครับ
เยอะมาก
เล่นไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็คือมันค่อนข้าง addictive แล้วมันเสพติด
มันเพลิน
ครับ
มาก ๆ จริง ๆ นะครับ โอเคหมายเลขที่ออก 550 แล้วกันก็จะเป็นเกมของวันอาทิตย์ที่
อ่า
24 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ กดเข้าไปปุ๊บอ่ะพร้อมแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเขียนบอกว่าเกมหมายเลข 550 นะจำนวน guesses นี่ก็คือจำนวนการเดาของเราที่จะใส่เข้าไปนะครับ เริ่มต้นอย่างไรดี
อ่า
ง่ายๆเลยก็คือพยายามเอาคำกว้างๆก่อน แล้วค่อยๆแบบตะล่อมมันเข้าไปนะครับอ่ะเป็นต้นว่าคำว่าอะไรที่หมูมักจะใช้บ่อยๆ
Place ค่ะ
place อ่ะสถานที่
สถานที่อืม
place นะครับ
อ
นี่
โอเคนะครับ
า
สิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอคืออะไร มันคือความใกล้เคียงของคำตอบครับ 225 ก็เป็นลำดับที่ห่างออกจากคำตอบประมาณ 200 กว่านะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าใกล้เคียงกันอยู่อ่ะพี่ตุ้ยปกติพี่ตุ้ยเริ่มด้วยคำว่าอะไร
จ็อบ
job อ่ะเป็นงานหรือเปล่า
แน่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็คือมันห่างมาถึง 840 นะครับอ่ะผมอาจจะบอกว่า people เป็นคนหรือเปล่า
อา
อืม
ใช้ได้ ก็แสดงว่าเกี่ยวข้องกับคน เกี่ยวข้องกับสถานที่อ่ะหมูขออีกคำหนึ่งครับ
Position แล้วกันค่ะ
position ประมาณว่าอะไร
แบบตำแหน่งงาน
ตำแหน่งเหรออา
ตำแหน่งงานอ่ะโอเค
อืม
position ไม่ค่อยไม่ค่อยพี่ตัวหนึ่งคำครับ
เออไกลอืม
เอาเป็นว่าผมไปเป็นแบบสถานที่แบบ temple อะไรอย่างงี้เลยได้ไหม
อ่ะ temple อ่ะโอเค
อ่าลองดู
เนี่ย
ห่างออกไป5,000กว่าแสดงว่าความวัดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำตอบ
อืม
อา
อืม
แล้วอยู่ไกลขนาดนั้น ผมอาจจะรู้สึกว่าโอเคเอาเป็น สถานที่เป็นคน food ไหมมันอาจจะเป็นร้านอาหาร มันอาจจะเป็นสิ่งที่กินได้หรือเปล่า ไม่เกี่ยวไกลมากเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวเลย
หมูหนึ่งคำ
ที่ที่มีคนเยอะๆเอาลองโรงเรียนแล้วกันค่ะ school
school โอเค ไม่
อืม
อืมเขาเรียกว่าอะไรอาชีพอะอาชีพ
ค่อย อาชีพ job occupation เหรอ
จ็อบ อ่า
occupation job 800 กว่า occupation 5,000 กว่า ผมอยากทดลอง career ก็ไกลออกมาอีก
อืม
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชีพขนาดนั้น แต่มันเป็นงานอย่างหนึ่ง
ใกล้สุด
อืม
บางอย่าง
People มันก็คือประชาชน
เรา people ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วแต่ถ้าเป็น บอกเพศไปเลยแบบ Men Women
men ไม่ woman
อืมไกลขึ้น
ไกลขึ้น เมื่อกี้เราบอกว่า
People
people เราบอกว่า place
อืม
ผมขอ animal ได้ไหม ไม่เกี่ยว
อืม
เริ่มตันแล้วใช่ไหม
อา
ขอหินนะครับเข้าไปที่
อา
3 จุดด้านบน แล้วก็กดที่หินครับ
โบ๊ะ
Expect
expect เหรอ
Expect คืออะไรครับ
expect คือคาดหวัง ความคาดหวัง
อืม
อยู่ที่อันดับประมาณ100 ประมาณ100อันหนึ่งที่ผมใช้บ่อยก็คือ
อืม
money เกี่ยวข้องกับเงินไหม
อืม
ไม่ค่อย อันหนึ่งในเคล็ดลับที่ เขาเคยบอกมาก็คือลองหา synonym synonym ก็คือคำที่มีความหมายคล้ายกัน หรือไปในทางเดียวกัน สมมุติว่าตอนนี้ expect มันสูงสุดอยู่ใช่ไหมครับเราอาจจะ หาอะไรที่มันไปในทางเดียวกัน เช่น expect เป็น verb เราอาจจะเดาเป็น verb ในความหมายไปในทางเดียวกัน เช่น hope hope หรือเปล่า
เฮ้ย
300 กว่า noun ไหม
Expectation
expectation โอเค ก็ยังไกลออกไป
อืม
เพราะบางทีคำตอบมันจะเป็นอย่างนี้ คือมันเป็นคำตอบเป็นอีกรูปหนึ่งของคำที่ใกล้เคียง เป็น promise ไหม contact ไหม
แล้วถ้า
ไม่
expect นี่มันคือความคาดหวังแสดงว่ามันต้องยากยากคำว่ายาก
อ่า difficult
difficult
อา
ก็ยังไกลอยู่
อืม
ขออีกหินหนึ่ง เพื่อดูซิว่าคำมันจะไปทางไหนนะครับ
Tuesday
Tuesday วันอังคารเหรอ
แล้วเกี่ยวอะไรกับคาดหวังวะ
มาเดี๋ยว Monday
แล้วก็ Tuesday
Monday 99 Sunday
ลองพี่ลอง day อย่าง day อย่างเดียวได้ไหม
อืมอืม
148 day เฉยๆ 300 กว่า week
เฮ้ย
26 โอเค
มัน
มัน
มัน 200 กว่า ตอนนี้คำที่ใกล้ที่สุดเนี่ยวิธีการในการเรียงอย่างที่บอกว่าเขาซอสยังไงคือคำที่มันเกี่ยวข้องและใกล้คำตอบที่สุด ก็จะถูกเรียงไว้ด้านบน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าใกล้ที่สุดคือคำว่า week รองลงมาคือ Tuesday Monday expect Sunday people place month
อืม
น่าจะเป็นคำว่าอะไร
เป็นเรื่องของเวลาป่ะครับ
ใช่ไม่ใช่เรื่องของเวลาฮะ
เดทได้ไหมคะ เดท
date
อืมไกล
แบบชั่วโมง hour อะไร
hour
โอ้ยไกลเลยทีนี้
ไกลเลยครับ
week
week เหรอ year ไหม
weekend
year ไหม weekend เหรอ น่าสนใจ เป็นสิ่งที่เรา expect ไหม ไม่ 200 กว่า
คาดหวัง มันมี week อะไร vacation เหรอ vacation
Week vacation เหรอ
work vacation
ไกลมาก birthday birthday 3,000 กว่า
birthday week
Christmas เหรอ
สัปดาห์
Christmas ก็ 4,000 กว่า
weekly อะไรอย่างนี้ได้ไหม
week weekly 190 กว่า week Tuesday Monday expect Sunday เมื่อกี้ holiday เราไปยังวะ
คาดหวังเราคาดหวังกับเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าครับ
holiday ขออีกหิน อีกหนึ่งหินบอกว่า opinion
อุ้ย
คืออะไรครับ
ความเห็น
ความคิดเห็น
ความคิดเห็น
news
โอ้
24 ข่าว เลือกตั้งเหรอ
เลือกตั้งเหรอ
เออ
election
เฮ้ยสอง
2 เก่งมาก
elect
vote
อุ้ยไกลไกลไกลแล้ว
4
elect
elect เฉยๆใช่ไหม
Parliament อะไรอย่างเงี้ยแบบ
204
อะไรเรื่องของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
Parliament 400 กว่า
โอ้ election เลือกตั้งโหวต
election President ไหม
อืม
คาดหวัง 200 politician นักการเมือง
หรือว่านี่เลยพี่ Prime Minister เราคาดหวังกับนายกของเรา
164 Prime Minister อันนี้น่าสนใจ
อ๋ออ๋อ
Prime Minister อาจจะเป็นสองคำ
อ๋อไม่ได้ดิ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้นะครับ Prime Minister มันก็จะบอกว่า type just one word นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คำตอบหรือว่าคำ guess ทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นหนึ่งคำเท่านั้น
อืม
Poll
ว้าว
เก่งมาก โดยพี่ดิวโปรดิวเซอร์ของเรา
ดิวมาเล่นมา
Poll โอเค นี่คือคำตอบนะครับ ซึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว congratulations
เย่
คุณได้ word ของหมายเลข 50 แล้วใน 47 guesses and 3 hints ก็คือเดาไปทั้งหมด 47 คำ แล้วก็ใช้ไป 3 คำใบ้นะครับ
ครับ
แล้วก็สีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยจะเป็นการบอกถึงจำนวนคำที่มันใกล้ไกล
อืม
สมมติเขียวนี่ก็คือใกล้หน่อย แดงก็คือห่างหน่อยนะครับเข้าไปดู closest word อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก closest word จะเรียงให้ดูเลยตั้งแต่1ถึง 500 ครับ ว่าคำที่ใกล้เคียงกับคำตอบมีอะไรบ้าง อ่ะอันที่หนึ่งคือ poll แล้วก็ election voter vote presidential Gallup Romney อ๋อนี่เป็นเอ้ยนี่เป็นชื่อนักการเมืองก็ได้เหรอ
อืมอืม
อู้
Presidential คืออะไรครับ
presidential ก็เกี่ยวกับประธานาธิบดีก็คือเลือกตั้งประธานาธิบดี
อ๋อ
มี GOP มี survey เนี่ยเราก็ลองเช็คได้เลยนะครับตั้งแต่
อ๋อถ้างั้นไอ้คำว่า expectation เราก็แสดงว่าคาดหวังคนเราก็ต้องคาดหวังกับโพลอะไรสักอย่าง
ใช
อ
ใช่ไหม่ มันก็จะเชื่อมืโยงกัน
ม อืม
เออเนี่ยความสนุกของมันคือสิ่งนี้เราเดาโดยคำที่ความใกล้เคียงที่ AI เขาจะบอกมาให้ว่า เราใกล้ หรือไกลจากคำตอบมากน้อยแค่ไหนบอกว่าความสนุกมันคือค่อยๆแบบตะล่อมหามันอาจจะเป็นคำที่แรนดอมสุดๆก็ได้แต่ไม่แน่มันอาจจะเหวี่ยงไปโดนอะไรที่มันใกล้เคียงแล้วเราค่อยๆแบบแกะรอยและสืบค้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพร้อมกันหรือยังสำหรับการบอกว่า
อืม
นี่
ลองทดลองแข่งขันกันขอแนะนำว่าบางทีเล่นคนเดียวอ่ะมันก็สนุกคนเดียวแล้วก็เรียนรู้อยู่คนเดียวถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนๆนะครับมันจะได้สนุกกันเป็นหมู่คณะแล้วก็ช่วยกันเรียนรู้ด้วย
ขิงใส่กันบ้างนะ
ขิงใส่กันด้วยนะครับบางทีบอกว่าไปปาร์ตี้ไป hang out บ้านเพื่อนแล้วเบื่อการเล่นหมุนขวดแล้วนะครับเบื่อการเล่น
อ่า
Truth or Dare หรือว่าเล่นไพ่ที่เล่นมาแล้ว 40,000 ครั้ง เราก็เปลี่ยนมาเล่น Contexto ได้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูว่าเราจะเล่นยังไงกันได้บ้างครับพร้อมยัง
อ่า ขอบคุณครับ
ลุย
ครับ
อ่ะมาวันนี้เราจะมาประชันกันหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยถ้าสมมุติเกิด คำศัพท์ผมน้อยคำศัพท์ผมไม่รู้อย่างเงี้ยสามารถเล่นเกมนี้ได้ไหมได้ไหมพี่ตัว
โอ้โหสบายเลยครับ
อืม
เราแค่หาคำที่มันใกล้เคียงแล้วถ้าไม่เข้าใจผมก็ Google Translate นี่แหละครับ
ใช่ก็คือถ้าสมมุติเกิดคิดในหัวได้คำศัพท์มาแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ภาษาอังกฤษก็พึ่งพา
อืม
Google Translate กันไปก่อนใช่ไหมหมูใช้วิธี
อืม
อะไรยังไงในการหาคำบ้าง
บางทีก็ใช้ AI ไปเลยค่ะให้
เออ
AI ช่วยเลย
ใช่ใช่ใช่นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาลองดูซิว่าถ้าสมมุติเกิด
อืม
สามคนสมมุติว่าเราไปแข่งขันกันนะ
อ่า
อืม
แข่งไป hang out กันโอลิมปิกโอลิมปิก
โอลิมปิกครับโอลิมปิก
Contexto กันนะครับ
490แล้วกันค่ะ
อ่า
490บอกเริ่มต้นเลยนะหนึ่งสองสาม
ไป
Food
People
<laughs> Job
300
Place อ่ะ400กว่า City เจออะไรก็พิมพ์ลงไปเนาะทีวี <laughs> Light
ผมยัง citizen อยู่เลยครับเนี่ย
เฮ้ย Light ห้า
อุ้ย
อุ้ย
มาไง
นี่คือหันไปมองแบบเจอไฟ Light เหรอ Electricity ไหม
นี่ผมก็ bright ความสว่างไปเลย
200 โอ้ Bright ก็30กว่า Illuminate สับหรูเนี่ย
186
ไลท์เหรอ
Lamp Lamp 10
อืม Candle 9ค่ะ
Candle 9เหรอ
ไฟ
<laughs> Fire
12
โอ้
Matches
แว็ก
ไกลมาก เมื่อกี้ candle ไปแล้วใช่ไหม
น้ำตาเทียนอะไรนะ candle wax
อู้
แล้วมันสองคำได้ปะวะ
wax ไหม
ไม่น่าได้
ผมแว็กไปแล้ว
เอา wax ไปแล้วใช่ไหม
เทียนหอมมันมีชื่อไหมเทียนหอม
Scented candle
โอ้โหยาวเลยทีนี้
scented
แต่มันได้ไม่น่าจะได้มันคำมันยาว
light เหรอ light แสงหรือเปล่าวะ หรือว่า light อื่นวะ
เอาตะเกียงก็คือ lamp เหรอ
ลองเช็คกับ weight ก่อนไหม weight โอเค 3,000 กว่าไม่ได้เกี่ยวแล้ว
อืม
lantern
ได้สามแล้วค่ะ
lantern
Lunch
เออ
โคม
ผมกำลัง search ตะเกียงเลยตะเกียง
โคมแบบโคมตะเกียง
ได้ยินจากพี่ตัวแหละ
lantern โอเค neon
อืม
147มาทางแบบมาทางสิ่งที่ให้แสงสว่าง
โดยแบบไม่ใช่ electric
โดยไม่ใช่ electric เออ น่าสนใจ lantern
ตะเกียงต้องใช้น้ำมันก๊าซแน่ๆแหละ
เออไม่มีแสงประเภทไหนอีกวะ เมื่อกี้ไฟใกล้ไหม
นี่ ไฟก็ 12 ครับผมน้ำมันก๊าซอะไรเคโรซีนอะไรไม่รู้
10เหรอ
ไม่รู้จักก็เข้า Google พิมพ์เอา
แล้ว 25เลยนะก็คือแบบไม่ได้ต่ำนะ เออ เดี๋ยวนะ
น้ำมันก๊าซ
แนวแบบ แนว
ตั้งแคมป์หรือเปล่าไม่46
fireplace ไหมเตาผิง300กว่า
ฟืนภาษาอังกฤษว่าอะไรฟืน
log
ฟืนฟืนเขียนไง firewood อะไร
firewood เออใช่
ฮะ firewood
เออ log มันคือแบบซุงเนาะแต่ถ้าถูกแบบ
อ๋อ
chop มาแล้วเพื่อเอาไว้จุดไฟอ่ะมันคือ
อ๋อ
firewood
มันมีคำว่าเชื้อเพลิงด้วย
fuel
เออ
กดผิดพี่ตัว
อ่ะ
fuel
อ๋อ fuel
ไม่ใกล้
อืม
firewood
ยังไม่มีใครใช้หินเลยใช่ป่ะ
อย่าง
ไม่หินพร้อมกันนะ
มามามา
อ่ะ
แล้วดูที่ว่าจะได้หินเหมือนกันหรือเปล่านะหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามโบ๊ะ flashlight
flashlight
พี่ได้ lantern ของหมู flashlight หมายเลข2เหรอ
flashlight คือ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่
flashlight คืออะไรเลย
ไฟฉาย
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 แบตเตอรี่33 flashlight เหรอ torch
อ๋อ
คบเพลิงเหรอ
ไฟฉายเหมือนกัน
torch
torch
ทอช
คือจริงๆคบเพลิงแบบว่า ถ้าเกิดแบบเป็น US English เนี่ย torch มันจะแปลว่าคบเพลิง แล้ว flashlight คือไฟฉาย แต่ถ้าเกิด torch British English อะแปลว่าไฟฉาย
อืม
อ๋อ
ก็คือบอกว่าอีกคำหนึ่งของ flashlight มันคือ
อืม
torch แต่เป็น US UK
อืม
เพราะฉะนั้นก็ context นะ ก็คืออยู่ในภาษาอังกฤษแบบไหน US หรือ UK ก็เกี่ยวเหมือนกันหนึ่งคะแน
เย
น
่
มาอีกหนึ่งเกมครับ
มา
เลือกเกมหมายเลข 55 ครับ ย้อนไปเก่าๆเลย
โอ้โหสมัยผมหนุ่มๆเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวสิ เกมมัน2 ปีเอง
อ๋อผมยังไม่ทำงานที่นี่เลย
พี่ตัวอยู่ไม่ถึง2 ปีหรอ
ยัง
จริงเหรอทำไมรู้สึกเหมือนมึงอยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งวะ
ปีเดียวเอง หน้าผมแก่เฉย
โอเคพร้อมยัง
โอเคค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สี่
food
place อุ้ย
dog
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาอันแรกสีเขียว place
Place 50 กว่า
อืม
School
location
Fun ไม่สนุกเลย
spot
คา
พูดออกมาพูดออกมา
คาคาคา
ค่ะ
คา
ค่ะ Garage
community
เฮ้ย
Mall
Vehicle
mall 119
โอ
ยาน้ มอ
อืม
buy ละกัน
buy เหรอ
เซลพี่บาย
โอ้ไกล
sale
ผมก็เซลแล้วกัน
Shop mall city 47 ใช่ career ไหม เป็นอาชีพป่ะ ไม่เลย
urban
อืม
Tree
อืม
candy กูเริ่มมั่วแล้ว
<laughs> แต่ตะกี้พี่ก็มั่วได้ดีมากนะครับ
Police ไม่เกี่ยวเลยว่ะ
purchase
อืม
City Shop Sales Man ไม่เกี่ยว 24,000เลยเหรอ ไกลจัง
20,000
มันไปได้ยัน20,000เลยเหรอครับพี่
ใช่ 24,309
Please
Client ลูกค้า
please please please
Kids เด็กๆ Grandma
Good ละกัน
เอ้ย
Cat
Price
Cat
โอ้
เอาผมไป dog แล้วกัน
price ได้ 92
Price 92เหรอราคา
ราคา
อืม
อ๋อ
expensive แพงมาก
Discount ส่วนลด878
อืม
กูว่าต้องเกี่ยวกับแบบ
นี่ expensive
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มีใคร sales
poor
มาแล้วใช่ไหม
จนแม่งเลย
อะไรนะ
<laughs> จน
แล้วโอ้ไม่จนนะอ่ะ rich rich rich
Promotion
หินไหม
Market
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สปา
ฮะ
ได้อะไร
High at
ได้ไฮแอทเหมือนกันโรงแรมว่ะ
ไฮแอดคือ สปาผมได้สปามา
Hotel
โอ้
มัดศาสตร์ไป
Hotel
เฮ้ย
จบแล้ว
โฮเทลเลย
เพราะไฮแอทอ่ะมันคือ
เร็วมาก
24
อืม
รู้จัก context เดียวของเขาว่าไฮแอทคือ hotel เลยอะ
ไฮแอดมันก็คือโรงแรมอะครับ
ใช่ คือชื่อคือโรงแรม
แต่
อืม
อ่ะดู
หัวเราคือยังอยู่ในห้างสรรพสินค้า
เออ
เออ ใช่เขาส่วนอ่ะ อันแรกแบบใกล้สุดคือ hotel แล้วก็ inn inn I N N ที่แปลโรงแรม
อ่า
แล้วก็มีโมเทลมีรีสอร์ทมี lodging accommodation suite แบบห้องสวีทแล้วก็มี Marriott
อืม
แบบเริ่มเป็นชื่อเฉพาะแล้ว
อ๋อที่ ใช่ที่เพิ่งไปพักมา
room restaurant apartment Ramada อะไรอย่างงี้ก็มีนะแบบ
พลาซ่าลักชัวรี่
ฮิลตันอะไรเงี้ยเฮ้ยชื่อเฉพาะก็ได้ว่ะเฮ้ยหรือเราแบบอาจจะลองใช้ชื่อเฉพาะ
อืม
มากขึ้นเพื่อดูแบบความเกี่ยวโยงอะไรเนี่ย
อ่า
ไนกี้อะไรอย่างเงี้ยเอาเพื่อหรือ
อ๋อ
The Standard อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จักชื่อนี้อะไรก็
เออ <laughs> Sorry I don't know this word
เดี๋ยวจะเพิ่งไปผมขออีกสักเกมนะ
<laughs> อ่ะอ่ะ
ผมยังไม่ชนะใครเลยเนี่ย
อ่ะโอเคมามาอีกสักหนึ่งครั้งให้พี่โดยเลือกได้ก็ได้ครับ
เออ ได้ครับ
อ่ะ
333แล้วกันครับ
เออตองเบอร์ตองนะ
สายเบอร์ตองอยู่แล้ว
333ของวันอาทิตย์ที่20สิงหาคมปีที่แล้วพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มาค่ะ
จะเริ่มแบบว่าลองชื่อเฉพาะบ้างแล้วนะหนึ่งสองสามอ่ะไนกี้เลย
อืม
ไมเคิล
ใครครับ
ไม่รู้
พี่เรียกใครครับ
ไม่รู้ลองชื่อเขาก่อน
Animal อุ้ย20
อู้
นี่ไงพอตัวเลือกเอง
โอเคเนี่ยเพราะมันต้องเอาแบบเอาคำกว้างๆก่อนเนาะ
Animal
อ่า
เออเออโอเค
Cow
Animal
เทคนิคในการใช้ชื่อเฉพาะของกูไม่ work ละโอเค
Animal เดี๋ยวผมค่อยๆไปแบบไซบีเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ว่าไหม เอออ่ะ pet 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 49 ก็ไม่เลว
19 Animal
อาจจะเป็นแบบสัตว์ที่อยู่ในบ้าน house
Farm
ฟาร์มเหรอฟาร์มไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
wild ไหม wild animal wild คือแบบสัตว์ป่า
ว้าว อ๋อสัตว์ป่า
88 โอเค forest ของเรามาอีกแล้ว
Dog
Fish
Cat
1,300เหรอ fish
ซีไก่เชีย
tiger
Bird
โอเค 74 lion
Rat
Bird 55 wing ไม่มีปีกไหม
lion 19นะ
โอ้
โอ้
Tiger
ญาติ lion มีอะไรอีก panther เสือดำ200 กว่า
Leopard
โอ้โห
เขียนยังไงดีกว่า
แล้วกดลงไหม leopard leopard
P A R
Right.
เออ
D เหรอเฮ้ย
อู้17เหรอ
Hunter
ตระกูลเสือไม่เลยกว่า
Pink Panther เอาก็เฉพาะอ่ะ
เฉพาะกับมันสองคำไม่ได้ด้วยพี่ตัว
อ๋อ
ชีต้า
เออชีต้าเหรอ
ชีต้าเป็นไง
ได้แน่เลย
โอ้ห้า
ห้าชีต้าวิ่งไว
โอ้ โอ้
วิ่งไว fast
มันมีอะไรโหดกว่าชีต้า
โอ้ deer
ผมว่ามันต้องเป็น
77นั่นแหละอยู่ในบอกว่าซาฟารีนี่แหละ
อยู่ เรือใช่ อยู่แอฟริกา
สรังเกตินี่แหละ
มันต้องเป็นสัตว์กินเนื้อ
อย่างนั้นเลยเหรอ อยู่ในวงของสัตว์กินเนื้อ
ฮิปโป ฮิปโปกินเนื้อไหมเห็นกินแต่แตงโม
ใช่
เฮ้ยสี่
อ้าวเฮีย
ฮิปโป
อะไรวะ ตกลงบอกว่า context ของบอกว่าสัตว์ที่วิ่งเร็วอยู่ในทุ่งหญ้าของกูนี่ผิดแล้วเหรอ
ฮิปโป
ฮิปโป <coughs> ซู
คานิวอร์
27
ฮิปโป ฮิปโปมันทำอะไร
250
carnivore คือสัตว์กินเนื้อเหรอ
อืม 250ค่ะ
อืม
แล้วคำว่าสัตว์กินพืชล่ะครับ
herbivore
Cage
เขียนยังไง
herb แบบสมุนไพรอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ evore
E R B
แล้วก็ evore I V O R E
เฮ้ย
212เหรออ๋อโอเค land ก่อน
ฮิปโป
water
ฮิปโปอ้วน fat
<laughs>
ฮิปโปพากูงงเลย
โอ้ zebra สาม
zebra สาม zebra กับฮิปโปหุย
แอฟริกา โอ้แอฟริกา
ไอ้นี้เปล่าได้แล้วเหรอ
ได้แล
อะไรอ่ะ
้วจีราฟเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องอยู่คู่กันเวลาอยู่ในสวนสัตว์อ่ะ
จีราฟ ใช่ใช่
มัน
โอ้ขอโทษนะ
เอาหมวดมาดากัสการ์ไปเนี่ย
เออเออจริงด้วยว่ะเออไหนลองดูไอ้นี่ดิเดี๋ยวนะมันตกลงคืออะไรนะ
<laughs> จริง
giraffe ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
giraffe อ๋อสะกดผิด giraffe
จีราฟเขียนไงนะ
closest word
อ๋อ F E
โอเค giraffe คือคำหมายเลขหนึ่งนะ elephant zebra hippo cheetah
Y Beat
wildebeest wildebeest
Wildebeest อ๋อ
wildebeest มันคืออะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรนะ Wildebeest เคยดูสารคดี
search ดิ
เจ้า Wildebeest ตัวนี้
Wildebeest
ไอตัวที่ไอที่เหยียบพ่อซิมบ้าตายอ่ะ
โอ้นึก
ตัว wildebeest เออนี่ตัวนี้
ตัวนู ตัวนู
ที่มันบอกว่า stampede อะที่บอกว่าวิ่งแล้วก็เหยียบ
ที่มันวิ่งมันเป็นขโยง
เออ
อ๋อเขาอธิบายว่ามันคือตัวกนู
มูฟาซาตายไป wildebeest กันนู
กนู
กันนู
กัน
กันนู
Wildebeest เท่กว่า
โอเคwildebeest เออแต่เท่ดีนะ
บาบูน
baboon ก็คือลิงเนาะ rhino คือแรด crocodile
แอนติโลปนี่ไง
เออ แน
แอนติโลป
วสัตว์เนี่ย10อันดับแรกชื่อสัตว์ล้วนอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็จะมันก็จะเป็นสัตว์แบบไม่ใช่แบบ pet อ่ะแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
context ต้องอยู่ในแบบ jungle อยู่ใน wild อยู่ในแอฟริกา
นี่พี่ลองมาดู500ดูไหมครับ
เออ
Bullfrog Birthday
หู
มัมมี่อะไร
ซู มา ซูมามันคือเกมคางคกเหรอ
มันคือเกม คางคกไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไทยซูมาก็ได้เหรอ unicycle ก็ได้เหรอบางทีก็ไม่เข้าใจ AI เนาะแบบจักรยานล้อเดียวเกี่ยวอะไรกับ
อืม
ยีราฟวะ
สูงป่ะมัน
อุ้ยแต่ยีราฟไม่ใช่สัตว์ใน circus นะเออ
Peekaboo Peekaboo คืออะไรครับ
peekaboo คือจ๊ะเอ๋
แบบวู้
peekaboo peekaboo
แล้วกูจะเอจีราฟทำไม
โอเคประเด็นคือ ก็เถียงกับ AI ไปนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาก็จัดมาอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
โอเคอย่างน้อยก็อย่างที่บอกว่าได้ลองทายศัพท์นะครับได้ลองขุดคำที่เรารู้ออกมาหรือว่าคำที่เรานึกออกแต่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษคืออะไรก็ไม่เป็นไรก็ไป search ก็ไป translate แล้วก็เอามาเล่นในเกมได้อย่างน้อยก็เชื่อว่าถ้าสมมติเกิดเล่นแล้วเราจะสะสม ศัพท์ใหม่ๆที่เราเพิ่งจะได้เรียนรู้จากคำที่มี context เดียวกันกับคำที่เป็นคำตอบใน Contexto ของแต่ละวันนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูหวังว่าทุกคนจะได้ศัพท์เพิ่มมากขึ้นเยอะแยะเลยนะ
ครับผมหรือถ้าใครอยากเล่นเกม Contexto นะครับผมก็เข้านี่เลยเข้าหรือว่ามีคอมมี MacBook นี้ก็ contexto.me เข้าไปเล่นได้เลยนะครับหรือว่าใครอยาก
อืม
แบบโหลดใส่โทรศัพท์มือถือก็ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> หรือว่า App Store หรือว่า Play Store นะครับผมก็โหลดเล่นได้เลยครับผม
ได้ทั้ง Apple และ Android
เล่นบนรถเล่นที่ไหนก็ได้ตามสบายครับผมแล้วหรือใครอยากเล่นกับเพื่อนก็แคปขึ้นจอเล่นกับเพื่อน
ครับ อืม ใช่เพลินๆ
อืม
เออก็ได้เหมือนกันนะครับ
สนุก ก็ฝากติดตามคำนี้ดีแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะพี่ตุ้ย
หยิบก็โยนมาเลยนะครับคลิปสั้นคำนี้ดีนู่นนี่นั่นนะครับผม
โยน
TikTok IG ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ search ได้ทุกแพลตฟอร์มครับจะเป็น search ว่า KND search ว่าคำนี้ดีก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ทาง YouTube ของเรากำลังเดินทางสู่1ล้าน Subscriber แล้วนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้ 960,000 ประมาณนั้นนะ
160,000 อืม
ขออีก 40,000 ครับผม
ครับ ครับผม
ลูกค้าเปลี่ยนเร็วมากเลย ทำยังไงถึงจะชนะคู่แข่งได้ ธุรกิจทำ sustain ยังไงให้มัน work จริง ๆ ใช้ AI ยังไงให้ได้ประโยชน์มากที่สุด เราจะทำให้เรื่องราวของธุรกิจนั้นสนุกเข้าใจง่าย และเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ The Secret Sauce Summit 2024 ปีนี้ต่างจากปีที่ผ่านมาครับ CEO รุ่นใหญ่ ๆ เก๋าๆ ประสบการณ์เยอะ ๆ เรายังเชิญเข้ามาอยู่ครับ แต่ว่าเราจะเชิญตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ๆ มาด้วย และเรายังมี Expert ในมุมอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Biotech Neuroscience เรื่องของ TikTok เรื่องของ AI Sustain ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณนั้นเป็นนักธุรกิจที่ชนะได้ในคลื่นใหม่ครับ เจอกันวันที่ 5-6 กันยายนนี้ที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะครับที่ 10 Event ครับ